สวัสดีครับแฟนๆเส้นทางบันเทิงวันนี้ก็อยู่กับเข้มหัสวีร์ครับ
ค่ะมุกดาค่ะ
ครับผมช่วงนี้ก็ยังมีผู้ป่วยนะครับผมโควิด -19 อย่างต่อเนื่องเลยครับ
ค่ะแต่ทานน้ำใจของเราเนี่ยก็ยังหลั่งไหลกันไม่หยุดนะคะวันนี้เราสองคนมาเป็นตัวแทนค่ะบริจาคของให้กับโรงพยาบาลผู้สูงอายุเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ก่อนจะระเบิดความมันในละครเผาขนคืนวันศุกร์นี้ พระเอกเข้มหัสวีร์ก็ชวนนางเอกคู่ขวัญมุกดานรินทร์รักษ์ร่วมบริจาคสิ่งของเครื่องดื่มพร้อมให้กำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์ที่ศูนย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนและยังส่งของใช้จำเป็นให้แก่โรงพยาบาลอื่นๆในต่างจังหวัดอีกด้วยค่ะแม้จะเป็นส่วนเล็กๆแต่ทั้งเข้มและมุกดาก็ขอเป็นแรงสนับสนุนเต็มที่ให้กับบุคลากรทางการแพทย์เพื่อฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันล่าสุดมุกดาและแฟนคลับยังบริจาคหน้ากากอนามัยชุด PPE หรือชุดอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลและของใช้จำเป็นให้แก่โรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
Support ทั้งคุณหมอคุณพยาบาลที่กำลังทำหน้าที่อย่างหนักเลยนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่เราสามารถช่วยได้
ใช่ค่ะก็เป็นเหมือนโรงพยาบาลเล็กๆที่ต่างจังหวัดค่ะอยู่แถวฉะเชิงเทราถ้ามุกจำไม่ผิดนะ <laughs> จริงๆก็แฟนคลับเขาช่วยๆกันหามาค่ะในทางโรงพยาบาลที่อาจจะมีความห่างไกลหน่อยอะไรเงี้ย
ก็จะเป็นโซนต่างจังหวัดครับเป็นโซนภาคอีสานอะไรครับกาฬสินธุ์ขอนแก่นร้อยเอ็ดครับก็จะเป็นแฟนคลับร่วมกันก็จริงๆเราก็อยากหากิจกรรมดีๆหรือโครงการดีๆในการช่วยเหลือ
ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองมากๆนะคะก็เว้นระยะห่างก็อยู่บ้านกันเยอะๆแล้วก็สวมแมสล้างมือเยอะๆค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ รักษาระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย 1-2 เมตร
ช่วยกันสู้โควิดจากสสส.ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ